วันนี้อยู่ในสวนครับ ลูกน้องไม่มีงานจากโครงการอื่นๆฮะยังเข้าไม่ได้ก็ตรวจตาสวนดูนิดนึงว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ย มันยัง ดีอยู่ไหมที่เราเพาะไว้นะครับ เตรียมเอาไว้ซ่อมแซมในสวนต่างๆ เนี่ย มันยังอยู่ดีอยู่ไหม มันก็ยังงามอยู่นะครับลุงตุ้มเอามาสต็อกไว้ตอนนั้นซื้อมาต้นละ3 บาท ซื้อมาจากน้องพลอย น้องพลอยอยู่ อำเภอสนามชัยเขตครับ ซื้อไว้ต้นละ3 บาทเนี่ย คุณตุ้มเยอรมันก็ไปซื้อต้นละ30บอกเออของลุงตุ้มมีเยอะแยะทำไมไม่เอา ดูความเรียบร้อยในสวนนะดูเรื่องระบบน้ำ นะ น้ำที่รดต้นไม้มันก็โอเคละตอนนี้ก็เหลือน้ำประปาที่เราใช้ในสวน วิท่อเดิมเนี่ยที่เดินไว้มันเล็กไปนิดนึง มันท่อ4 หุนสมัยก่อนเนี่ยคนไม่ได้เยอะนะตอนนี้คนมันเยอะขึ้นแล้วนะ พอในฝั่งห้องน้ำฝั่งนี้นะฝั่งนี้เปิดน้ำปุ๊บด้านหลังไม่ไหล เป็นว่าท่อเมนมันเล็กไปนิดนึงก็เลยเปลี่ยนนะเปลี่ยนให้ ลูกน้องช่วยกันจัดการเนี่ย เอานิ้วครึ่งใส่ไปเลย เพราะว่า ท่อนิ้วครึ่งเราเหลือจาก เดินท่อระบบน้ำในโครงการต่างๆมา ก็เลยเอานิ้วครึ่งใส่ไปเลย มันก็จะได้ใหญ่ขึ้น ระบบการโฟลว์ของน้ำก็จะได้ ไหลดี ตอนนี้คนงานลุงตุ้มมา5 คนแล้วครับ อยู่แล้วแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องเวลาใช้งานเวลาสั่งงานงานหมดจากโครงการอื่น เราก็เข้ามาบูรณะในสวนมาแต่งต้นกล้วยบ้าง ตัดหญ้าในสวน แต่ที่เห็นล้นๆเนี่ยก็คือมันไม่ได้ตัดนะครับหญ้าเพราะว่า ต้นไม้มันคุมแล้วหญ้ามันก็ไม่ขึ้นละในสวนเนี่ยไม่ขึ้น แต่แปลงอื่นๆเราก็ไม่อยากตัดเยอะเพราะว่าตัดไปแล้วนะความชุ่มชื้นในดินมันก็หายไป เราก็อยากจะเก็บความชุ่มชื้นไว้ เริ่มแล้งแล้วครับ เริ่มแห้งไปหมดแล้วตอนนี้เพราะว่าฝนไม่ตกแล้วล่ะ ใน บ่อนี้ เราปั๊มน้ำขึ้นมานะฮะในบ่อทางซ้ายทางขวาเนี่ยเราปั๊มน้ำขึ้นมา เลี้ยงของไส้ไก่ช่องของไส้ไก่นี้ก็ทำใหม่นะครับลุงตุ้ม ไม่ได้ถ่ายให้ดู วันก่อนเนี่ยให้เขาปูคลองไส้ไก่ใหม่ เพราะว่า นานไปแล้วมันรั่ว แล้วผ้ายางมันก็ค่อนข้างที่จะ บางไปนิดหนึ่ง เรามีหมาอยู่หลายตัว หมาเนี่ยมันลงไปเล่นน้ำร้อน ลงไปอาบน้ำเล่นน้ำนะเล็บมันก็ไปตะกุยเอาผ้ายาง ซึ่งมันบางมันบาง ก็เลยทำให้ มันทะลุไปบ้าง แล้วก็น้ำมันก็ซึมลงไปข้างล่าง แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่หมดละอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วลุงตุ้มให้เขา เปลี่ยนผ้ายางทั้งหมด เอาตัวหนาเลยครับ เอา 3.5 มิล แต่ลุงตุ้มเอา 3.5 เลยครับ หนา หนาเตอะเลยล่ะเอาบอกเล็บคมขนาดไหนอยากตะกุยก็ตะกุยไป ปรับปรุงในสวนของเราไปเรื่อย ระหว่างนี้ไม่มีงานนะสวนของเราก็ได้จัดการปรับปรุง เอาไปเอากล้วยที่ไหนมาอีกแล้วเนี่ย ฮะ สุกอีกแล้วเหรอไปได้ที่ไหนมา เอาไปไว้ท้ายรถไปเดี๋ยวจะได้กลับกรุงเทพ นะกล้วยก็ได้มาเยอะ เอากลับกรุงเทพครับมาให้ลูกน้องที่กรุงเทพกินบ้างเพราะที่นี่นะกินกันจนเบื่อละ จัดดีๆลูก จัดวางไปนะฮะ เอาใส่ท้ายรถไป ให้ลูกน้องได้กินกัน ทางกรุงเทพพนักงานก็ รวมๆ200คนนะฮะเมื่อ ก่อนเข้ามาสวนเนี่ยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเห็นแจ้งแล้ว176คนแล้วจะ200อยู่ลงมาล่อละ ก็เนี้ยไปแบ่งๆให้เขากินนะฮะอ่ะโอเคนะอย่างนั้นแหละลูกขอบคุณมาก ลูกน้องลุงตุ้มก็ ดูแลกันไปอยู่กัน5คนนะครอบครัวนี้ก็3คนคือพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวที่เดินอยู่เนี่ยน้องแพรว นะครับแล้วก็ครอบครัวนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็ตาจูมกับยายนางแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งก็คือน้องปีใหม่ทั้งหมด6คนอยู่ในนี้แต่ทำงานได้5คน